สวัสดีทุกคน วันนี้ลุงเหิมป้าเทา Channel พามานั่งรถนะคะ รถเมล์ขสมก นั่งรถไปไหน ไปส่งค่ะไปส่งของนะ ไปส่งของให้หลานน้อย แล้วก็ทีนี้ตอนไปส่งของกันนั่งแท็กซี่ไป มันจะเป็นอาหารสดนะ ใส่กล่องโฟม ส่งที่นครชัยแอร์เสร็จแล้วป้าเทาก็จะนั่งรถเมล์กลับ จ้ะ พอนั่งรถเมล์กลับเราก็อ่ะให้ชมบรรยากาศ อันนี้จะผ่านอ่า ผ่านหมอชิดสองนะคะ ตรงนี้จะผ่านหมอชิดสอง อ่าเนี่ยค่ะ ใกล้จะถึงแล้วหมอชิดสอง เมื่อก่อนรถเมล์ขสมกเขาจะเข้าไปในหมอชิดเนาะไปเติมน้ำมัน แต่ตอนนี้เขาไม่เข้าแล้วป้าเทาก็เลยไป ลงที่เอ่อเจเจมอนะคะ สวนจตุจักร กระเป๋ารถเขาก็ถามนะ พี่พี่ไปลงไหนเออเจเจมอแล้วกัน เขาบอกว่าเขาไม่เข้าหมอชิดนะเนี่ย นี่เจอแล้วค่ะหมอชิด อ่ะตรงนี้ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นป้ายรถเมล์ตรงเจเจมอนะคะจตุจักรนะคะ ตรงสวนจตุจักร แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนนะคะ ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่เมื่อก่อนคนเยอะแยะเลยนี่ค่ะคุณป้าสองท่านก็จะนั่งแท็กซี่นะคะ ป้ารอรถห้าศูนย์เก้าเพื่อที่จะไปแถว บางแคนะคะ ก็จะรอนานนิดนึงมันเป็นรถระยะยาว อันนี้ก็จะป้ายเขานะ ป้ายรถเมล์เขามีรถสายไหนวิ่งผ่านมั่งค่ะ นี่ทุกคนสามารถดูได้ตรงนี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเทา Channel ในการทำคลิปต่อไปนะคะ